สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่าน พี่น้องทุกๆคนครับ วันนี้เช้าๆนะฮะ อยู่กับการจัดชุดโปรโมชั่นดีๆอีกแล้วฮะ ชุดนี้ใส่ใน All New d-max นะครับ FC นครพนมฮะ คิวติดตั้งวันนี้แล้วนะครับ ใบงานตามนี้เลยนะครับ เป็นตู้ฟาด 10 นิ้วฮะ ตู้เป็นไฟ RGB เปลี่ยนสีได้เหมือนเดิมนะครับ คันนี้ยังคงได้ Power Amp 3 ตัวเช่นกันนะครับ เริ่มที่แผงประตูหน้า 6644 เป็นแผงประตูครึ่งท่อนเล็กครับ เลือกหุ้มหนังเป็นสีดำล้วนนะครับ เข้ากับภายใน มินิมอลมินิมอลฮะ เลือกใช้ไฟเป็นสี Ice Blue ครับ เลือกใช้ Power Amp YSK 67.4 ตัวนี้ฮะ ทำหน้าที่ขับแผงประตูหน้าทั้งคู่เลยนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp 7 band Tomahawk ครับ แผงหลัง 66 66 44 44 ขับด้วย YSK 67.4 ฮะ ขึ้นแผงหลังนะครับ แบบโชว์พัดลมฮะ ตัวนี้ฮะ สำรองไฟอิ่มๆนะฮะ กับ CarX 1 ล้านไมโครฟารัดฮะ ตัวใหม่ครับ 15D นะฮะ จาก Johnny Monitor นะฮะทำหน้าที่ขับ sub 10 นิ้ว โครงหล่อแม่เหล็ก 2 ก้อนนะครับ เป็นโครงสีนะครับ เลือกเป็นโครงสีดำนะเข้ากับภายในนะฮะดำดุดำดุฮะ งานได้แบบนี้เลยพร้อมติดตั้งนะครับ ระบบสายรวมถึงแผ่น damp ใต้พื้นและแผ่น damp แผงหลังนะครับ ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้วนะครับ หลายๆ คนถามเข้ามาว่าต้องจ่ายค่าสายและจ่ายค่าแผ่น damp เพิ่มไหมครับนะ บอกไม่ต้องแล้วนะครับ เราให้แบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็น All New d-max นะครับ ปีประมาณ 2012 ถึง 2018 ฮะ รูปแบบงานจะประมาณนี้นะฮะ ใช้สีดำล้วนนะฮะ เช่นเดียวกันครับ คันนี้ฮะ คันนี้เป็น Revo ฮะดำล้วนเช่นกันครับผม จะติดตั้งวันจันทร์นี้แล้วนะฮะ ชุดนี้ วันนี้ติดตั้ง 2 ชุดฮะ มาดูฮะ อีกชุดหนึ่งเป็นตู้พิงหลังเบาะฮะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรีวิวแยกให้ดูนะฮะ ชุดพิงหลังเบาะใน Toyota Revo 4 ประตูฮะ ลูกค้าวิ่งไกลจากกรุงเทพมหานครฮะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ เดี๋ยวนะจะปิดไฟให้ดูฮะ เดี๋ยวจะให้ช่างถอดไฟให้ดูฮะ บางคนอยากเห็นว่าไม่เปิดไฟเป็นยังไงครับ นี่ครับไม่เปิดไฟ ดูดำดุนะฮะแบบนี้เลย คมเข้มนะฮะ แม่สไตล์เรียบหรูฮะ หนุ่มหล่อนายแบงค์เป็นแบบนี้เองครับ สำหรับใครสนใจนะฮะ ชุดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ 25,900 บาทนะครับได้ทั้งเซ็ตแบบนี้เลย คันนี้ลูกค้าเพิ่มเติมเป็น 30,000 กว่าบาทเนื่องจากติดตั้งจอ Android นะครับพร้อมกล้องนะฮะแบบนี้ฮะ จาก YSK ฮะคันนี้ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่มาจาก YSK เป็นหลักเลยนะครับ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะนะฝากไว้นะครับรีวิวก่อนติดตั้งวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ